สวัสดีครับวันนี้กะนะครับ ผมอยู่ไห่อยู่นะอยู่สวนคือเก่าพี่น้องนะครับ มารอบนี้กะนะครับ ผม ได้ติดไฟแล้วก็ นะครับลงสี นะครับ ขอบที่เป็นสีดำนะครับเด้อนี่ ครับแล้วก็กำลังเตรียมพื้นที่ นะครับฝนลงก็จะปลูกหญ้านะครับนวลหน่อยนะครับ เดินนี่นะครับ ไปถึงพละรอของน้ำห้องปูนะครับ เป็นปลูกหญ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นระเบียงริมน้ำนะครับ เป็นสองสั้นนะครับฝั่งหน้าจะเป็นสองสั้นนะครับ ติดกับน้ำตัวนี้ ทำอะไร
กำลัง
อามือมา
เด้งดึงครับเด้งดึง
เด้งดึงดึงเด้งดึงหรือเปล่าเย็นนี้
เด้งดึงครับ
เฮ้ยจังนั้น
เอานั่นไม่ยัง
มันขอดคือขี้ไรเลย
ตัวเนี้ย
อืม
ก็เท่าแก่มัดเดีย
ไม่ไม่ตัวนี้น่ะ
เนี่ย
ใช่
เราไม่ดู
เอาไปดิไปเด้งดึงไป
เราดูข้างใน
นะครับ มึงระวังตกน้ำเด้อ เริ่มเริ่มเริ่มปล่อยน้ำลงมาแล้วนะครับเด้อนี่ ครับเบิ้งมาเนี่ยตีเบิ้งลูกลูกเคยเห็นงานครับมาคุ้มลูกเคย โอ้ยเหงือดไหลแม่กับลูก นี่ครับลงสีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลีย เหลียไอ้เอียงก็เมื่อ เหลียลงมันนะครับเหลีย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 เคยนั่นว่าเคลือบเคลือบเคลือบมันนะครับ สีสวยๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีบันไดนะครับนี่เดี๋ยวมีทางเข้าก่อนพี่น้องทางทางทางเข้า ทางเข้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีทางเข้า นะครับเรียกเอามุมใดเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายสวนนะครับ เป็นไปได้กระเทียดป้ายสวนนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นไดพี่น้องงามปะ สีเอาแบบมันที่กลมกลืนกับธรรมชาติเลยนะครับ สีดำนะครับบัดที่นี่ เวลาเขาเบิ่งอย่างเสียมันมันสีกลมกลืนกันดีนะครับโทนสีดำนะครับเด้อ ถ้าเขาเรียกใส่นะครับ โทนสีดำมันที่สวยดีนะครับพี่น้อง เห็นปะ นะครับ นี่กำลังเห็ดไอ้อิหยังก็ตะไคร้นะครับเปียตะไคร้ นะครับ นี่นะครับชั้นล่างพี่น้อง ชั้นล่างนะครับ เฮ้ยเฮ้ยหักมันที่หัก
ไม่ฮักนี่
โอ้คนลอยมันคือคักเลยวะ
น้ำหนักลอย
พูดนะ ไม่หักเดี๋ยวมันนี่ไม่เป็นเหล็กงอนะ
ไม่ลั่นไม่ลั่น
ดึงมาบ่ละอามึม
มาครับ
นะครับกำลังปล่อยน้ำลงนะครับได้มือหนึ่งนะครับ แล้วละ แล้วก็นี่แหละ ก็เหลือยุคเคลือบนะครับครับ สียังไหลบ่ล่ะหยุด เสาไฟของมันทาดิ เสาไฟกับเสาชิงช้านะ ตัวนี้ที่เป็นชิงช้านะครับเดิน นะครับ ชิงช้าสวรรค์ไฟติดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเรียท้าเสานะครับ ท้าเสาแล้วก็เสาอันนี้แหละ งามบ่พี่น้อง เฮ็ดไว้พักผ่อนนะครับในสวนนะครับมันต้องมีจุดนะครับแบบนี้ จากจุดนะครับเพราะว่า อยู่แต่ในบ้านหลายกับฮ้อนเขาก็ต้องมีแบบนี้นะครับระเบียง นะครับไปพักผ่อน นะครับติดถนนเลยพี่น้องติดถนน ทางไปนาเขาเจ้า ผู้ใดมาปุ๊บจะเห็นจุดนี้เลยนะครับหน้าสวนเลยนะครับ แอมนะครับเพราะบ่แอมบ่ได้ นะครับ แต่ว่าข้างล่างนะปล่อยโล่งนะครับเดี๋ยวจะซื้อเรือมาลอยด้วย แต่สิมีเรือน้ำเรือพลาสติกกับพอดของเขา เรือโป่งมีบ่บ่แถวบ้านเฮา มีบ่เบิ่ม มีมีมีบ่ไปหาหลักอยู่อัน
อ่าง
อ่างดีกว่าเฮาเมื่อแม่นคือไปยามมื้อคืน ไปหาหลักเรือโป่งเฮา นะครับ ตัวนี้ที่เป็นช่องโล่งนะครับช่องโล่งน้ำ นะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วพี่น้อง ตะเวนก็สิตกดิน ปีนี้แรงอีหลีนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นชิงช้านะครับเดี๋ยวนี้ตรงนี้เป็นชิงช้า ชิงช้าเปิดช่องชิงช้าให้กระโดดน้ำมาได้
มานอนนี่ ยามมื้อแลงร้อนร้อน
สำบายปานหยังแล้ว เจ้าดากลงเบิดแล้วมึงเอ้ยมึงลอยจักช่องอัน ลอยจักช่อง
สองครับสองสามสองสาม
คือโอ้สองสาม ต้องหาวะ
หาไหม
อืม ใบอ้วนมันสั่นๆเนาะ เอาแน่นๆนะเมื่อมนะ ก็ได้เด้งดึงไปเดี๋ยวนี้โอ้ เบิ่งนะ เสาไฟเด้งดึงแล้วเมื่อเอ้ย <laughs> เสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สองเสาก็แจ้งเบิดสวนแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นผักนะครับ ยางขึ้นมาปุ๊บ ก็ที่พอทางออกนะครับนี่ ยางมานี่นะครับก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ นี่ก็เป็นสวนเฮานะครับ แล้วหนา หนาไม้ไผ่ หนาฝน หน่อไม้ก็สิขึ้นเต็มนะครับข้างๆนี่นะครับผม ของอยู่ของกินนะครับ ขอบแผ่นประทะจักหน่อยเดี๋ยวหยุดนะขาวเพื่อๆอยู่นะ ขอบแผ่นเฮานะ อืม เอาสีดำทา เท้าสิ มันบ่งามไหมเอาเท้าก็ได้ พื้นนะท้าก็บ่เบิดท้าถึงเนี้ย สองสามสองสามเดี๋ยวมัน
สองสามครับสอง
บ่ต้องย้านมันตกดอกเพราะมึงอันนั้นแล้วบัดทีนี้
มาอยาก
มันมีตัวรับแล้ว
ยันมันหัก
บ่มันมีเด้งถึงรับแล้วนี่ มันไปใส่เสียว่ะ
เข้าป่าครับ
โอ้มาตรฐานดีว่ะ โอ้ยสั่นอีกแล้ว
เป็นลูกพี่ว่าผัดผมแล้วเนี่ย
โอ้ย ตูดตูดตูดดัก โอ้ย กูเงินไหล
มันลันเขาลอง
นะครับอืมเออ ไม่ใช่ตีเอาจักรยานมาไว้น้ำเนี่ยพุ่นน่ะทางจักรยานเด่น อืม
จักรยานไฟฟ้า
บ่มันอีกฝั่งหนึ่งมันบ่ต้องหาวาดอก สี่วาซ้ำเก่าล่ะ
เขามาเบิ่งคนลาดล้าวมา
อืม หาหม่องหยังบุญเนาะ หาหม่องนอนแล้ว นะครับบรรยากาศหน้าแล้งก็สิบ่ค่อยสวยปานใดดอกพี่น้องมันไปใบไม้มันหล่นเบิด แต่ว่าหน้าฝนนี่บ่มีแดดให้เบิ่งพุ่นล่ะ ช่วงเอ้ยเอากันอีกแล้ว โอ้ตาย <laughs> สู้กันตะกันเนาะ พุ่นน่ะแองแองอีกแล้วนะ ครับ
ถ้าผักหวานดีให้หน่อยสิ
นะครับพี่น้อง ปลาผักหวานไทยพี่น้องเขาเบิ่งแล้ว
แตงไม้นะ
แตงไหม อืม บ่บ่ได้กินคือเก่าล่ะให้กินให้กินเท่านั้นล่ะพอ มึงว่าบ่เมื่อ ของฟรีไม่มีในโลกเขาว่า ต้องซื้อ เห็นว่าแกงแซ่บบ่
แซ่บ
แกงแซ่นั่นนะหยังก็ ปลาแห้งปลาหยัง
ไปแหง
อีกจักน้อยก็ได้เก็บอีกได้ไหมยายตีบถ้าฝนลงแห้งออกเร็วครับผักหวาน แม่น
ขนาดฝนบ่ตก
ขนาดฝนบ่ตกมันออกเร็ว
กินดอกวันนี้ว่า
บ่ได้แล้วซื้อแล้ว อืม ให้พี่น้องบรรยากาศนะครับแรงๆนะครับ อาจังเบิ่งกันนะครับผมคลิปต่อไปนะครับ